กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง iOS นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Pixel Gun อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมา review ปืนของ Special ที่ผมได้ปลดล็อกต่อจาก ถุงมือ ถือถุงมือของซึนตามะนั่นเองนะครับ ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า vertical grip device ผมอาจจะอ่านยากนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ผมจะเรียกปืนชื่อไทยนี้ว่าปืนตะขอเกี่ยวนั่นเองนะครับ ก็ปืนนี้เนี่ย damage สูงสุดคือ 423 ประเภท Special ยิงเร็ว 83 บรรจุกระสุน 3 เดินเร็ว 50 ความสามารถของอาวุธนี้ก็คือยิงเกี่ยวตะขอได้ แล้วก็โดนศัตรูปุ๊บติดเลือดไหลได้ รวมถึงการขโมยเลือดนั่นเองนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าปืนนี้เนี่ยก็ เป็นตะขอเกี่ยวแบบที่สูงนั่นเอง ถ้าสมมติว่าแบบเคยมีผู้เล่นบางคนชอบใช้ปืนประเภทแบบตะขอเกี่ยวหนีหลบบ่อย อันนี้ก็คือผมก็เคยเจอนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเล่นในโหมดออนไลน์อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ก็หลังจากห่างหายไปนานที่ผมได้ลงคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการ review นะ ก็ต้องแบบอาจจะมีผลงานอื่นๆผมก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเก่าๆนอนได้เลยนะครับ โอเคครับก็ตัดกลับมาในออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าปืนนั้นผมก็ได้ปลดล็อกเกือบทั้งหมดนั่นเองนะครับ จะเหลืออีกแค่ปืนสุดท้ายที่ผมจะรอ review คลิปต่อไปนั่นเองนะครับนี่จะเห็นได้ว่าผมก็นี่การใช้อาวุธนี้ก็เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่ายิงพลาดปุ๊บ เกี่ยวที่อื่นมันก็เป็นข้อเสียของอาวุธนี้เนี่ย ซึ่ง ผมบอกว่าไม่ผมไม่รู้ว่าปืนนี้ชอบดีไหม ก็บอกว่าคำเดียวก็ปกตินะแต่แนะนำว่า ต้องใช้กับพื้นที่ที่สูงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเวลาใช้กับคนก็ถือว่าต้องแบบยิง damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมอาจจะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่โดนก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบ ผู้เล่นจะอยู่ด้วยกันนั่นเองครับเห็นไหมครับ สามารถเกี่ยวขึ้นที่สูงได้นั่นเอง นี่ผมใช้ skill เสริมนั่นเองก็คือ เมื่อใช้ skill นี้ปุ๊บจะวางกับดักได้ก็มันจะเป็นอะไรที่แบบถ้ายิงพื้นที่แคบๆปุ๊บ ก็ถือว่าดีมากนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ผมก็เลยเล่นเสริมไว้ก่อน ใช้ skill เสริมคู่กับปืนนี้นั่นเอง นี่เห็นไหมครับ บางทีก็บอกได้คำเดียวว่าแบบ ก็ไม่ค่อยดี ก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ นี่ เวลายิงใส่ศัตรูปุ๊บ พลาดบ่อย นี่สมมติอยู่ที่สูงสูงปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็ต้อง อยู่ที่สูงสูงได้ แล้วผมก็สามารถใช้อาวุธปืนอื่นในการสู้ยิง อย่างเช่นปืนนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ ผมนี่ก็เคย review ปืนนี้นะเคยรีวิวแล้ว ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าก่อนได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็เวลาใช้ปืนอื่นก็ถือว่าดีนะ ดี ยิงพื้นที่แคบๆปุ๊บ ก็เล่นได้อยู่เล่นได้ กว่าจะปืนเนียนบอกได้คำเดียวว่าโคตร ลำบาก ชีวิตนี้โดนสักหนึ่งทีแหละ บอกเลย ปืนนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะสำหรับผมเลย แม่น บอกเลยแบบ ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าต้องใช้ปืนแบบ ยิงกับเล่นคนโหมดออนไลน์ที่เป็นแบบ1ต่อ1 อันนี้น่าจะเหมาะกับ ผมบ้าง แต่ว่าแมปเนี้ยไม่ชอบ <laughs> ก็เลยอาจจะเอาไว้แค่สาธิตให้ดูเฉยๆนั่นเองครับคุณผู้ชมเนี่ย โดนประมาณสัก2 damage ก็ถือว่าดับเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยกว่าจะ kill ได้สักครั้งหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากมากเห็นไหมครับ ก็ บอกเลยครับว่าเวลาเล่น map ที่เป็นแบบ map คนเดียวอ่ะก็ค่อนข้างจะลำบาก แต่ถ้าเกิดเล่น map อื่นๆที่ไม่ใช่ map เนี้ยก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะ ก็ นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าผมก็ มีรีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่าแต้มสกอร์นั้นก็บอกได้เลยว่าปืนเนี้ยก็ไม่เหมาะกับผมสักเท่าไหร่ ก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากจริงๆ ก็ส่วนคุณผู้ชมก็อาจจะเล่นถนัดเองก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะแต่สำหรับผมไม่โอเคนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับอาวุธนี้ก็ถือว่ารีวิวสั้นๆของอาวุธนี้นะครับ ผมขอให้คะแนนนี้นะ5เต็ม10เลย บอกได้คำเดียวว่าอาวุธนี้ไม่เหมาะกับผมมากบอกเลย แต่ต้องเล่นกับแหม่มที่แบบเหมาะกับผมนะแต่แค่ลองสาธิตเฉยๆนะครับคุณผู้ชม ก็ส่วนคุณผู้ชมก็ให้โหวตว่าอาวุธนี้กี่คะแนนก็สามารถคอมเมนต์ ตรงคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธสุดท้ายที่ผมกำลังจะรีวิวของอีเวนต์อนิเมะนี้ก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งก็รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ